ไปยาก้าไป ใจนะ แม็กโซเยอร์เคยใช้ ผมนี่บ้ามาก ชอบชอบมากบ้านหนึ่ง
เย็นไงมันลงไปก็เลยหยุดไปช่วงหนึ่งเดี๋ยวจะกลับมาเล่น รอแชมป์ด้วย
แต่แว่นในแม่มันรอนะ
มา speed ครับห้าสี่สาม
ใจเย็นรอแชมป์ก่อน
มาห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกคนด้วย สวัสดีทุกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เป็น อี พี สุดยอดสุดพิเศษนะครับของพวกเราชาว Easy Koi และวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษท่านที่หนึ่งจากทาโกะโค่ยคุณคริสนะครับไปญี่ปุ่นกับพวกเราบ่อยๆ เอาเข้าประเด็นเลยวันนี้เราอยู่ที่ไหนพื้นที่คุ้นๆเดี๋ยวเราจะไปเล่ากันอีกทีนึงแต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับนานๆนานๆจะเห็นพี่เขาออกสื่อสักทีหนึ่งวันนี้พี่ชัยยศพาพรให้ความกรุณา มาเข้ากล้องกับเราวันนี้นะครับเชิญพี่ชัยยศเลยครับผม
สวัสดี
ตัวเป็นๆเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่นะครับ ก็ถ้าเอาสั้นๆนะครับใครที่เล่นปลาคาร์ฟมาล่ะน่าจะเกินสิบปีเนาะพี่เนาะ
ครับ
นะครับก็จะคุ้นเคยกับชื่อของพี่ชัยยศหรือใครที่ชอบติดตามงานประกวดจะเห็นชื่อพี่ชัยยศอยู่บนทำเนียบปลาที่ได้รางวัลบ่อยมาก ขออนุญาตที่เล่าเรื่องตัวเองนิดหนึ่งให้น้องๆรุ่นใหม่ได้รู้จักครับ
ครับสวัสดีครับทุกคนครับเพื่อนๆเลี้ยงปลาคาร์ฟด้วยกันนะก็ผมเริ่มเลี้ยงปลาคาร์ฟมาได้ประมาณ ยี่สิบกว่าปีได้แล้วแต่จำไม่ได้ว่ายี่สิบเท่าไหร่ดูจากหน้าก็รู้นะครับว่าแก่ <laughs> นะครับแล้วก็เข้ามาในวงการเลี้ยงปลาคาร์ฟมาก็ยังไม่เคยหยุดเลยสักครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ เป็น passion ที่เราเรารู้สึกว่าเป็น hobby ที่เราอยู่กับมันแล้วมีความสุขขึ้นเรื่อยๆมีอะไรให้เราตื่นเต้นมีอะไรให้เราสนุกกับการเลี้ยงปลา
ครับ
ทุกวันครับมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆครับ
เรียกว่ามีสิ่งให้ค้นหาตลอด
ใช่ใช่ครับให้เราศึกษา
แต่ละปีเคยมีปีไหนที่เว้นไม่ได้เติมปลาไปที่
โอ้ก็พยายามจะนับอยู่ว่ามันเป็นปีไหนนะครับแต่ยังไม่เจอเลยครับตอนนี้
<laughs> บอกได้ไหมครับปีนี้เติมไปเท่าไหร่พี่
ปีนี้เหรอครับปีนี้เติม บอกก็ไม่อยากจะบอกเลยเพราะว่ารายการนี้มันออก public นะครับ
<laughs>
ยังไม่จบซีซั่นด้วย
คนดูก็ไม่เยอะแล้วตอนนี้แสนวิวกันบ่อยๆแล้วครับ
ซีซั่นยังไม่จบแต่ว่าคนบอกจะอาจจะจบได้นะครับ
โอเค เป็นเรื่อง sensitive เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดถึงเรื่องจำนวนของการเติมบ่อ อันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว ทีนี้อ่ะเดี๋ยวเรา set format กันนิดนึง วันนี้เราอยู่กันครบ เราก็จะเป็นลักษณะพูดคุยนะครับที่เราจะพูดคุยกันใน
ครับ
สาม หัวข้อ เดี๋ยวเราจะตัดออกมาเป็น สาม อี พี ด้วยกันนะครับ อี พี ที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของปลาตัวผู้
อืม
นะ ตั้งแต่ผมทำปลาคาร์ฟมาเนี่ยผมว่าพี่คือสุดยอดไอดอลของผมละในเรื่องของปลาตัวผู้ อี พี ที่สองปลาตัวโปรด ทุกคนต้องอยากรู้แน่นอนว่าพี่ยศชอบปลาตัวไหนและทำไม อี พี ที่สามปลาตัวแปลกอ่าครบเลย ซึ่งเดี๋ยวหน้าที่ผมจบแค่นี้แหละครับ ที่เหลืออีกสามท่าน คุณนัทนะครับ คุณพฤกษ์และคุณแชมป์จะเป็นคนช่วยกระหน่ำคำถามให้พี่ยศ
โอ้โห สี่ลุมหนึ่งเลย
สี่รุมหนึ่งครับพี่ มาถ้างั้นก็เข้าคำถามแรกครับพี่
อ่า
ครับผม
ทำไมพี่ยศชอบปลาตัวผู้ครับ
ทำไมชอบปลาตัวผู้ ผมมีความรู้สึกว่าปลาตัวผู้มันแข็งแรง
อืม
เหมือนคนเนาะ
ครับ
ครับ
ผู้ชายแข็งแรงกว่าผู้หญิง
อืม
ผมก็คิดแค่นี้ แล้วก็คิดว่าการการที่มันจะปรับตัวมันน่าจะง่ายกว่าปลาตัวเมีย
อืม อ่าในมุมของการปรับตัว เออ อันนี้เป็นอันหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้นึกถึง
เดี๋ยวผมถามเองโดยประสบการณ์อย่างนี้ก็แสดงว่าความความป่วยเนี่ยความตัวปลาตัวผู้พี่ก็น้อยกว่าด้วยใช่ไหม
Percentage เท่าที่ผมเคยเคยเลี้ยงมาผมว่าน้อยกว่า
อ่า
โอ้ น่าสนใจ
นะ
แต่ว่าปลาตัวผู้โอกาสเกิดความเสี่ยงในอุบัติเหตุมันก็มากกว่า เพราะว่ามันเป็นปลาชอบกระโดด
กำลังจะถาม
อ๋อเรื่องก้าวร้าวใช่
ใช่
ใช
ไหมครับอ่า
่
อ่า
เรื่องความก้าวร้าว
โดยนิสัยมัน
อ๋อด้วยนิสัยพฤติกรรม
นิสัย
เพราะฉะนั้นคนเลี้ยงมันก็ต้องต้องต้องคิดเรื่องจุดนี้สำคัญด้วย
เออแต่ก็จริง
ครับ
ว่าไอ้รั้วรอบขอบชิดมันต้องมีพร้อม
มีหน้าพี่ รู้ว่าพี่เหมือนกันเด็กแปดขวบได้เลย
นะครับ
นี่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 เกินเขาเรียกเกินหกสิบเซนด้วยนะ
เออ
แล้วอย่างนี้เลี้ยงปลาตัวผู้ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อืม
เออ
ต้องระวังอะไรพิเศษเหรอครับผมว่าปลาตัวผู้เนี่ยอย่างแรกเลยที่สบายใจได้คือ feed มันได้เต็มที่มันกินไม่ต้องกลัว
ครับ
อ่า
เพราะยังไงมันไม่ออกท้อง
อ่า
อ่า
หุ่นมันก็ยิ่งหนาแล้วยิ่งยิ่งสมส่วนเนาะ
ครับ
ครับ
เราก็รู้สึกอย่างนี้
คือคือไม่มีไม่มีเอวแน่นอน
ไม่มีเอว
อ่า
อืม
ชัดเจนนะครับ
แล้วเอ่อปลาตัวผู้เนี่ยครับเอ่อมันมี character อะไรที่แตกต่างจากปลาตัวเมียอย่างชัดเจนไหมที่ที่พี่บอกนอกจากเรื่อง
เออ
body แล้ว
เออ character เนี่ยผมว่าโดยส่วนตัวผมมองว่าปลาตัวผู้เป็นปลาที่ว่ายและสง่านะ
ครับ
อืม
มันว่ายด้วยความแข็งแรง
โอ้
การการ move ตัวมันเองหรือโบกหางเนี่ยผมว่ามัน strong กว่าเยอะเลยแล้วถ้าแต่ถ้าคนชอบปลาที่มันชิลๆว่ายนิ่มๆ
อ๋อ
อาจจะดูแบบ soft ๆนะผมว่าตัวเมียเหมาะแต่ผมเป็นคนชอบปลาที่แบบดูแข็งแรงกินอาหารแล้วรู้สึกว่าเออ
อืม
เขาตั้งใจมากิน
อืม
เออ
เขากินแล้วเขาได้ volume ได้กล้ามเนื้อที่เห็นชัดอะไรเงี้ย
มีความปราดเปรียวในการว่าย
ใช่ใช่
แข็งแรง
อ๋อ
พอได้ยินเรื่องกินอาหารอย่างนี้แล้วแบบแอบกลัวเหมือนกันนะเวลาปลาตัวผู้อยู่ด้วยกันเยอะๆแล้วเวลา
คือ
feed อาหารมัน
อ่าใช่
เกิดอุบิเหตุอะไรอย่างนี้ไหมครับมันชนกัน
อุบิเหตุชนกันเหรอครับ
ใช่
ใช่ครับ
โอ้ย
มันจะแยกตัวเมียพุ่งไปอย่างนั้นเออ
เหมือนเวลาเราไปกินบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยเหรอไม่หรอก
ใช่ใช่ใช่
ไม่ชนเราไม่เบียดขนาดนั้น <laughs> ไม่นะครับผมว่ามันคนเลี้ยงปลาทุกคนนะผมเชื่อเลี้ยงสัตว์ทุกสิ่งในในโลกเนี้ย
ครับ
enjoy moment สุดเนี่ยคือการให้มันกิน
อืมใช่ใช่
อืม
ถูกไหม
ใช่
มีใครเลี้ยงปลาแล้วไม่ชอบดูมันกิน
จริง
เออจริง
มีใครมันเลี้ยงแล้วเฮ้ยอย่าให้มันกินเยอะ
<laughs>
มีแต่ว่าเฮ้ยช่วยกินหน่อยเถอะเดี๋ยวอาหารนกมากินไปหรือ
จริงจริงจริง
อ่
ว่าล้นหน้า
อ่า
า
น้ำทิ้งอย่างเงี้ยเราห่วงกันไว้เพราะฉะนั้นเวลามันรุมกันกินยิ่งดีสิครับ
อ่าครับ
ครับ
มันชวนกันกิน enjoy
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 ครับ
ใช่
พูดถึงพูดถึงอาหารวันนี้ขออนุญาตถามพี่ออกสื่อเลย
เออ
ได้ไหมเนี่ย
นะถามไปเถอะพี่ผมเองผมก็สงสัยเหมือนกันเลี้ยงยังไงหุ่นอย่างนี้ได้หมดเออ
พี่ พี่ใช้อาหารอะไรบ้างเลี้ยงได้ขนาดนี้
เออ
ผมใช้อาหารอะไรก็
ครับ
ตอบแบบไม่มีค่าโฆษณานะครับ
ครับพี่เดี๋ยวผมไปเรียกเก็บจากเขาให้อีกทีหนึ่งครับ
ไม่เขาเป็นสปอนเซอร์
ผมใช้เคนโกะสูตรผลไม้แล้วก็มีโอดาคันเสริมเรื่องสีครับผม
ครับ แค่สองอย่างเอง
แค่สองอย่างเอง
โอ้โห
อันนี้คือสองอย่างให้ทั้งโตไซและนิไซเลยเหรอครับ
โอ้
ใช่ครับ
โอ้ฮะไซส์ไซส์
อืม
ไซส์เล็กก็
M ไซส์
คือเคนโกะเนี่ยเมล็ดเขาจะมันเล็กกว่าปกติอยู่แล้วไซส์
ครับ
อ่าใช่
M เขาอะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นปลาตัวไซส์มันกินได้
อืม
อ๋อแล้วก็พี่ให้ไซส์นี้กับปลาใหญ่ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
เม็ดเม็ดจมเม็ดลอยไหมฮะ
เออใช่
ผมเป็นคนที่ คิดว่าอาหารเม็ดใหญ่เนี่ยบางคนชอบบอกว่าปลาใหญ่ขึ้นมากินเนี่ยมันขึ้นมากินช้า
ครับ
เวลามันฮุบทีหนึ่งเนี่ยถ้าเม็ดใหญ่มันจะได้ฮุบทีเดียว
ได้ครบ
หลายๆเม็ดลง
อ่า
อ่า
ไปแต่ความรู้สึกผมเนี่ยผมเป็นคนที่คิดว่า ใหญ่ไปเนี่ยเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันอืด
อ๋อ
ไอเหมือนกับการเรียงตัวใน
เล็กเนี่ยการเลี้ยงตัวในลำไส้มันได้ดีกว่า
อ่าฮะ
อ่ามีสเปซขยับเขยื้อน
อ๋อก็ย่อยย่อยได้ดีกว่า
ใช่ใช่ครับ
ง่าย
อ๋อ
โอ้
ลดช่วงแก๊สมัน
ครับ
ที่จะเกิดขึ้นระหว่างเม็ด
เอ๊ะ
อืมอ๋อ
แล้วพี่
detail
เหมือนทรายเหมือนทรายกับกรวด
ยศให้
ใช่ความละเอียดมันเยอะ
ถ้าเป็นอ่า
อ่าเข้าใจแล้ว
แน่นกว่า
โอ้
แล้วพี่ยศให้กี่เวลาอ่า
โอ้ผมให้กี่เวลาแล้วโอ้โหนี้ ต่อไปเดี๋ยวคนเขาก็ว่าว่าเราบ้าใช้คนครับ
ใช้เครื่องหรือใช้คนนะพี่ถามก่อน
เพราะ
ใช้คนอย่างเดียว
เรามาเราไม่เห็นเครื่องเลยนี่แหละ
ใช่ ใช่
อืม
เออจริง
ผมก็เลยอยากรู้แล้ว
มีเครื่องแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เพราะว่าดีดไปส่วนใหญ่นกกับหนูจะเอาไปกิน
ครับ
คือต้องบอกจริงๆต้องบอกพี่ยศอ่ะเขามีทุกเครื่องแล้วครับยกเว้นเครื่องให้อาหารนี่แหละ
หาใหญ่
อ่ะจริงจริงจริง
ที่ยังไม่เห็น
ไม่เพราะว่าพอเห็นปลาเขาเนี่ยหุ่นดีมากๆเนี่ยผมอีกนิดนึงเคนโกะเนี่ยรู้สึกพี่หนุ่มก็ใช้โปรตีนมันเท่าไหร่นะฮะ
อืม พี่หนุ่ม
จำจำ
เยอะไหม
ผมจำไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้อ่ะพี่จำไม่ได้ไม่น้อยไม่เยอะกลางๆเออ
นี่ไง ผมรู้สึกผมรู้สึกว่าไม่เยอะ ไม่เยอะแล้วพี่เขา feed ผมถึงอยากรู้ไงว่ากี่เวลาเพราะว่าเขา feed ปลาดี
ไม่เยอะ เพราะว่าเพราะว่าหลักการ
เขา
มากเลย
ของอาหารพวกเนี้ยมันต้อง
ผสมผลไม้
อืม
อ่าฮะ
มันต้องมันต้องทำให้สุขภาพดีดังนั้นในการที่จะใส่โปรตีนหนักๆอ่ะผมว่าเขาไม่ใส่อันนี้ผมเดานะ
อืมอืม
อ่านี่ไง
พี่หนุ่มผมว่ามันอ้วนได้เพราะอะไรรู้ป่ะ
ฮะ
ครับ
เคนโกะผสมผลไม้ทุเรียนชัวร์
โอ้โห
โอเค
อันนี้ต้องอันนี้ต้องถามหมอหนึ่งเดี๋ยวช่วยมาเคลียร์ด้วยว่าใส่ผลไม้อะไร
เอาแล้ว
ช่วยไปตอบ
บ้าง
อี พี ต่อไปด้วยนะ
อีพีถัดไป
โอ้
อี พี ถัดไป
เดี๋ยวเราต้องมาถ่าย อี พี กันเพิ่ม
เออ
อืมโอเคเลยโอ้น่าสนใจน่าสนใจ
เออ
พอจำได้ไหมพี่สักกี่เปอร์เซ็นต์เป็นปลาตัวผู้
กี่เปอร์เซ็นต์เหรอครับ
ห้าสิบห้าสิบ
อ่า ในบ่อ
ตอนนี้เหลือน่าจะประมาณสี่สิบหกสิบ
โหไม่น้อยนะ
ฮะ
คือตัวผู้สี่
สี่สิบหกสิบ
ใช
สิบเปอร์เซ็น่ต์ตัวเมียอีกหกสิบ
ผู้สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะมาก
อย่างนี้พี่ยศเวลาซื้อปลาเนี่ยพี่ยศส่วนใหญ่ซื้อปลาไซส์ไหนครับ
เออ
ผมมีซื้อตั้งแต่ โตไซยันนิไซแต่ว่าถ้าให้เลือกจริงๆเอา safe ผมว่านิไซ
อืม
safe สุด คือคุณจ่ายราคาสูงจริงแต่ว่า
อืม
คุณซื้ออนาคตมัน ได้ได้ความได้ความมั่นคงมากขึ้น
มาจุดหนึ่งละอ่า
ร้านนี้เฉลย
ทีนี้อย่างนี้เวลาพี่หนุ่มพี่เอ็มพี่ยศเนี่ยนะครับตอนซื้อปลา เอ่อพี่ยศ concern เรื่องเพศยังไง
เนี่ย
สมมุติว่าปลาเล็กอย่างเงี้ยเราเราไม่รู้หรือว่าเรามาคิดทีหลังมันจะเป็นตัวผู้ก็ได้ตัวเมียก็ได้
เอาจริงๆผมซื้อเนี่ยผมตีเป็นตัวผู้หมด
โอ้
อืม
โอ้
เพราะอะไรเพราะว่าคนเราชอบกลัวตัวผู้
อืม
อ่ะจริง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 
เพราะกลัวมันไม่อ้วน
อ่า
เราก็คิดว่า worst case ก็ตัวผู้หมด
อ่า
เราซื้อมันมาแล้วเลี้ยงมันไป
อืม
แล้วค่อยมาดูตอนที่มันขึ้นมาไซส์สี่ไซส์ห้ามาดูเพศออก
อ
ครับ
อ่า
ถ้ามันเป็นตัวผู้ที่หุ่นดีก็ถือว่าเราโชคดีละ
ืม
แต่ถ้ามันเป็นตัวเมียก็โอเคก็เลี้ยงมันได้ไม่เสียหายแต่ว่าตัวเมียอย่างที่เราเรากลัวกันก็คือเรื่องไข่
ไข่อ่า
ครับ
เราก็ต้องเลี้ยงแล้วเรา control เรื่องไซส์เรื่องหุ่นมันนิดนึง
ครับ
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 เรียกเรียกว่าพี่ตั้งใจอยากได้ตัวผู้เลยแหละ
นี่แหละผมจะถามอยู่เหมือนกันเพราะว่าตอนเขาซื้อนิไซเนี่ยพี่ตั้งใจจิ้มเลยใช่ไหม
อ่าฮะ ครับ
ใช่ใช่
ตั้งใจจิ้มตัวผู้เลย
โอ้
แล้วเวลาเราซื้อปลาผมจะเป็นคนที่ ซื้อปลาจากเหมือนคนเราไปเจอคนเนาะเราเจอดูโหงวเฮ้งคนคนนี้คุยกับถูกคอกับเรา
ครับ อ่า
ทำธุรกิจกันเหมือนกันคนนี้คุยแป๊บเดียวเราคุยกันรู้เรื่อง
ครับ
ครับ
เหมือนกันเราดูปลาตัวนี้ปลาตัวนี้ถูกโฉลกกับเราอะ
อืม
กลับไปคิดที่บ้านแล้วเอ้ยสองคืนแล้วมันยังคิดถึงมันอยู่เอ้ยมันใช่แล้วว่ะ
โอ้โห
ใช่ไหม
ใช่
มันใช่แล้ว
ใช่ครับ
สบตากันอ่าใช่
ถูกไหมใครจะสวยไม่สวยไม่รู้แต่เราดูเอ้ยมันสวยสำหรับเราเพราะอะไรเพราะเราดูมันทุกวัน
อืมครับ
เราเห็นมันทุกวันเราเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันจะอยู่กับเราต่อไปอีก
อืม
นาน
มาเนี่ยความสุขที่เรา enjoy กับมัน
ครับ
ครับผม
โอ้ จำได้ว่าคำถามหนึ่งอ่ะผมถามว่าฟาร์มอะไรพี่มักจะตอบว่าจำไม่ได้วันนั้นเนี่ย
<laughs>
พี่เลือกที่ตัวปลาเป็นหลัก
ใช่
ไม่ได้เกี่ยวกับฟาร์มเลยอันนี้
ใช่ครับ
อืม
อยากให้แบบ confirm ให้แบบนักเลี้ยงที่มีประสบการณ์ขนาดนี้ถูกว่าว่าปลาดีมันมีทุกฟาร์ม
ใช่ใช่ ครับ
ใช่
อ่ะให้คำถามสุดท้ายคนละหนึ่งคำถามก่อนที่จะจบ
อ่า
อี พี ปลาตัวผู้
อ่าเรือเก่าไปแล้ว
ผมถามย้อนกลับไปนิดนึงดีกว่าอ่ะอย่างนี้ผมเข้าใจถูกไหม
ครับ
อ่า
สมมุติว่าพี่พี่ยศอยากจะเลือกปลาไซส์เล็กที่ยังไม่ได้รู้เรื่องเพศ พี่ยศดูคุณภาพมันอย่างเดียวเลยพี่พี่ยศอาจจะไม่ได้สนใจว่ามันจะเป็นตัวผู้ตัวเมียแต่ถ้าเกิดว่าคุณภาพมันได้แล้วมันดีเนี่ยเราซื้อมันไว้
ใช่
ถ้ามันเป็นตัวผู้หรือเป็นตัวเมียมันก็ยังเป็นปลาที่ดีอยู่อย่างนั้นไหม
ใช่ครับ
นี่ไง
ใช่ครับถูกต้อง
อืมอืมจริงๆผมว่าอันเนี้ยค่อนข้างค่อนข้างจริงเลยนะ
คอนคอน ชัดเจนชัดเจน
เพราะว่าที่ที่ดูเดี๋ยว insert มันขึ้นเรื่อยๆนะฮะปลาแต่ละตัวที่เราตักมาจะเห็นว่าเฮ้ยอย่างอ่ะ
อืม
อ่ะอันนี้ถามพี่ดีกว่าถือว่าเป็นคำถามของผม ไดนิชิโตโยต้า
อ่า
อ่ะมีตัวหนึ่งที่เราตักขึ้นมาเป็นตัวผู้ด้วย คนชอบถามมากเลยบอกว่าโตโยต้าดีจริงไหมดีเท่ากับนิกาต้าไหม
อืม
ความเห็นพี่ มองว่ายังไงฮะมีใครมาถามพี่แบบนี้พี่ตอบว่ายังไงดี
ยังไง
ต้องต้อง ต้องตีความหมายคำว่าดีเนี่ย
ครับ
ความดีของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อืมจริง
หนึ่ง แต่สำหรับตัวผมแล้วเนี่ยกับไดนิชิโตโยต้าซึ่งผมไม่เคยคิดว่า มันจะดีได้อย่างที่ผมเลี้ยงเนี่ยนะ
อืม
หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าผมเลี้ยงดีนะเพียงแต่ว่ามันจะดีโตขึ้นมาแล้วดีได้อย่างคุณภาพเท่ากับไดนิชิใหญ่
อ่า
ครับ
ก็มันก็ ตอบปัญหาตอบคำถามผมที่มีในใจไป
ครับ
ได้
อืม
หลังจากที่ผมได้ลองเลี้ยงมาแล้ว
ครับ
อืม
คือทรงมันขึ้นมาแล้วเราก็ประทับใจคุณภาพสีผิว
อืม
ถือว่ากับราคาที่เราจ่ายไป ผมว่าสมเหตุสมผล
อืม
นะครับ ก็เป็นเป็นอีกเป็นอีกฟาร์มหนึ่งที่ผมว่า เขาพัฒนาได้ดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ใช่เห็นด้วยเลยครับ
เห็นได้ชัด ครับ
โอเคอ่ะสองคนอีกคนละคำถาม
สิ่งที่ผมสงสัยอะครับว่า ปลาตัวผู้เนี่ยที่พี่ยศชอบเนี่ยชอบอะไรเป็นพิเศษในตัวเขา character หรือสีสันหรือ body เออ
อันดับหนึ่งเลยในทั้งหมดที่เราว่ากันมา
ผมชอบ character
ใช่ครับ อ่
อ๋อเอา
ผมไม่ช
า
character นำมาก่อน
อบสีสันเนี่ย
นิสัย
ปลาตัวเมียมันก็มีสีสันที่ดีได้
ครับ
ไอ้คำว่าดีก็อีกละอย่างที่เราคุยกันว่า
ครับ
ดีคืออะไร
ดีคืออะไร
ดีถึงแดงดีของแดงมันคือดีที่สม่ำเสมอแดงสม่ำเสมอ
อืม
ครับ
ไม่ใช่ว่าแดงแป๊ดเลือดนกแล้วคือดี
แต่กระดับกระดาษ
ครับ
เออ
อ่า
หรือแดงที่แห้งเราจะบอกว่าแดงดีมันก็ไม่ใช่
ครับ
ครับ
ถูกไหมฮะแดงแห้งแต่ว่าแป๊ดมันก็ไม่ใช่แดงดีมันต้องสม่ำเสมอสู้ส้มแล้วสม่ำเสมอผมชอบอย่างนั้นมากกว่านะ
อืม อืม เห็นไหม
อ่า
นะฮะ
เนียน
อ่า
สัมผัสได้ถึงคนชอบเลี้ยงปลาจริง
อ่า
ใช่
ๆชอบที่ character
ใช่
ประสบการณ์ล้วนๆ
มันมีหลาย
ฮะ
เออ
คนอ่ะเวลาอยู่หน้าฟาร์ม
ผมผมขอถามก่อน
อ่ะ
อย่างเงี้ย
ฮะ
เราคุยกันถึงปลาตัวผู้เนี่ย
อ่า
เราพูดถึงแต่โกซันเก้อย่างเดียวหรือเปล่า
อ่า
อ่า แต่พืชรู้จัก
เอ๊ะก็ไม่นะที่เราตักขึ้นมา
เมื่อกี้เมื่อกี้เรามีฮิด้วยเมื่อกี้ที่เราตักมามันมี
เรามีเรามีหลายตัว
มันมีตัก
ฮิด้วยเนี่ย
นะที่ไม่ใช่
ใช่ใช่
อ่ามันมีฮิ
ไม่ใช่โกซันเก้นะ
เมื่อกี้เรามีตักขึ้นมามันมีมันมีฮิมี
มันมีฮิ อ่า
คินรินมี
ครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวต้องอ่านแตงกวาไปแตงกวาคุย
โอจิบะ
อืม
เออโอจิบะโอกาเนะโอกาเนะ
โอกาเนะโอจิบะ
อ่าอ่าคนนี้โกจิบะ
อ่า
เยอะอยู่เยอะอยู่
ผมผมว่าปลาตัวผู้
ผมว่าเกือบครึ่งเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
ปลาตัวผู้เนี่ย ไม่จำกัดต้องเป็นปลาหลักนะ
อืม
ครับ
ปลารองก็ผมว่าก็สวยเยอะ
ครับ
ครับ
มันมีเงื่อนไขไหมครับว่าต้องแบบทุกวาไรตี้เลยที่เป็นตัวผู้ได้หรือว่าเป็นเฉพาะบางวาไรตี้เท่านั้น
ไม่ไม่ผมว่าผมว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เฉพาะบางวาไรตี้มันมันต้องบอกว่า เวลาเราซื้อปลาเนี่ยอย่างน้อยทุกคนก็ต้องรู้จักชื่อ breeder ถูกไหม
อ่าครับ
แล้วก็ต้องมีศึกษาลูกปลาที่เขาทำขึ้นมาผลิตขึ้นมาตัวเด่นๆของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับผม
ออกมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องค่อยมานั่งทำการศึกษาของเราอีกทีนึงว่าเฮ้ยเขาทำฟอร์มมาเป็นทรงนี้ แบบนี้
อืม
character แบบนี้ เราชอบไหม
อ่า
อืม
ใช่ที่เราต้องการไหม
อ่า
ครับ
อย่างที่เราเมื่อกี้เราดูกันบางส่วนหัวดี
อ่า
อืม
ท้ายดีกลางไม่ดีก็มี
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า
คนไทยชอบมองแค่ว่า ช่วงหน้าช่วงหลัง
ดูข้อหางดู
เออ
อะไรนะหัวใหญ่ไหล่กว้าง
แบ่งกันแค่สอง
จริงคือเขาเรียกเรา
น้อยไปนิดหนึ่ง
<laughs>
จำไอ้ standard มาตรฐานมาไง
แต่พอพอเราดู
ใช่
detail ลึกๆปุ๊บเนี่ยมัน
เออ
มันมีมากกว่านั้นมันแบ่งได้มากกว่านั้น
ครับ ครับ
อันนี้ปลาปลาตัวผู้เนี่ยอีกปลาแปลกเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าถามผมตัวผู้มันจะดีกว่าปลาลัก ในส่วนตัว
อืม
อืมอืมอืม
ครับ แต่ ต้องเข้าใจว่าปลาโตไซเนี่ย มันยังไม่เห็นศักยภาพ จนมันขึ้นมาถึงไซส์ห้าไซส์หก
อืม
อืม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นความสนุกไงฮะ
ครับ
อืม
เราซื้อมาอย่างตัววาดาตัวตัวคิรินเอามาที่ผมบอกว่าหัวเรียวๆตัว
อ๋อ
อ่าใช่
ผอมๆ
หอมหอม
พอเลี้ยงแล้วกะโหลกมันเปลี่ยน
ครับ
ทรงมันเปลี่ยน
อืมอืม
มีพัฒนาการระหว่าง
มี
มี
ปลา
พัฒนาการ
พัฒนาการ
ซึ่งอันนี้ผมพูดบ่อยนะฮะก็คือว่าเราเลี้ยงปลาความสนุกมันไม่ได้มาแค่ตอนได้มา
ใช่
ได้มาแล้วมันต้องเลี้ยงด้วยเราต้องเรียนรู้มันเรียนรู้ตัวเราด้วยว่าเราเลี้ยงมันมาได้ไหม
ใช่ ใช่
มันอาจจะมีถูกมันอาจจะมีถูกมากมันอาจจะมีถูกน้อยอ่ะผมว่าอันนั้นคือต่างหากที่มันเป็นเป็นความสนุกของการเลี้ยงปลาคาร์ฟคำถามสุดท้ายอ่ะ
ใช่
เออนึกไม่ออกแล้วไปไปเรื่องฮีเรื่องอะไรแล้ว
แนวนี้ ปลาไม่ได้ว่ายปลาปลอมนะพี่ดิสกัสอะ ดิสกัสมันขึ้นลง ผมไม่เชื่อ ไม่มีใครเป็นปลาเปลือก ก็ผู้ชาย ผู้ชายกว้าง ถ้าถามผมส่วนตัวนะผมก็ยาก
ไม่เชื่อในนี้เหมือนกันเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ได้ว่าให้เครดิตเขานะหรือว่า discredit เขานะแต่ถามผมส่วนตัว
เพราะว่ามันเป็นแต่ละตัวมันใช่ไหม
สำคัญ นี่เรื่องจริงผมชอบกิโล
ในที่ในนี้มีไหม ที่ที่เป็นในนิชิ
นี่ เดี๋ยวตามผมมาก็ได้
แต่พี่ผมว่าอยากเห็น
ตัวนี้ก็ตัวประจำเนาะ
ฮะ
ที่เคยประกวด
ครับ
เอาขึ้นมาถ่ายเพราะมันเป็นผู้
โอ้โหตัวผู้
ไม่ถ่ายมานาน
ก่อนนะ เหมือนได้ถ่ายอัปเดตด้วยก็ดีนะ
เออใช่รอบนึงก็ได้ถ่ายใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่
ได้อัปเดตเลย
ใช่ ไม่ตัว
รอบนู้นไงคู่โชว่า
อ๋อตัวนี้
ผู้โชว่าใช่
น่าจะใช่คุ้นหน้ามัน
ลง พอลงปุ๊บแม่งก็แอน
อ๋อกระดูกตรงช่วงหลัง
ลงนี่คือหมายว่ายุบลงท่านี้ใช่ไหมแล้วก็แล้วก็แล้วก็เลย
ใช่
อืม
แอบ
เราก็นึกว่าโหนกมันมาดีแล้ว
อ่าฮะ
มันจะบิ้วได้ body ทั้งหมดปรากฏว่ามันดันมีแอนตอนตอนท้ายมัน
อืม
พอมันใหญ่มากๆปุ๊บแม่งไปส่งกันหมดเลย แต่มันก็อย่างทุกฟาร์มแหละมันก็มีทั้งดีและไม่ดีเนาะ
ครับ พี่เนี่ยแหละ
Yellow Monkey
อืม
ชอบหลุดไง
โอ้ย
มันไม่ได้ลึกเป็นสีเทาด้วยนะพี่
อืม
อ่า
เออ
คุณพุทธจะบอกมันไม่ได้มีเป็นเงาที่แบบว่าเดาได้อะ
นี่ยังบอกว่ามันไม่มี มันไม่มีเขาขึ้นมาใช่ไหม
มามาเองใช่ไหมครับ
มัน มันไม่ใช่แบบสมมุติเราเห็น
ชิโร่
ชิโร่อ่ะสมมติเป็นชิโร่ก็ได้มันก็คือเทาๆเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็รอนานๆแล้วขึ้นขึ้นมาแต่อันเนี้ยมันคือดำแบบอย่างเงี้ยเป็นเม็ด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 
กิโล
แล้วเราก็รู้ด้วยว่าแนวมันอาจจะมาอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะมาอีก
แล้วมันก็ขึ้นเต็มขึ้นมาทีหลังใช่ไหม
ใช่ ส่วนที่มันจบแล้วก็มันก็จะคล้ายๆประมาณอย่างแถวๆเนี้ยครับ
คุณปื๊ดกดไหมผมตัวหนึ่งจำไม่ได้เหรอ
จำได้มั้งที่เราคุยกัน
คลิปรอบล่าสุด
เออตัวตัวนั้นอะที่แบบ ก็ อี พี ที่หนึ่ง ตอนแรกกะว่าจะไม่ยาว สุดท้ายก็ยาวอยู่นะนะครับ อันนี้แค่ อี พี ที่หนึ่ง เท่านั้นเอง เรายังเหลืออีก สอง อี พี อย่าลืมติดตามอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ถัดไป ให้เวลาตากล้องเราตัดหน่อย ผมรับรองว่า สาม อี พี นี้ detail เยอะแน่นอนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมเข้ามาคุยกันในห้องไลน์ของเราด้วย แล้วก็สำหรับ อี พี ที่หนึ่ง ขอบคุณพี่ยศนะครับแล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณครับยินดีครับยินดีครับ
ทุกๆคนด้วย โอเคครับ
ว่าเราเป็นใคร ทำอะไรของมึงวะ